สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมมาพบมาพบกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องนะครับผมมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลลาร์ฮู้นะครับก็สิไปตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับมักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับมื้อนี้ดอลลาร์ก็สิมีตัวเลขแนวทางนะครับมาบอกมาเล่ามาเอาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันคือเก่านะครับเอามาฝากเอามาตอนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบในตัวเลขแนวทางนะครับชื่นชอบในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงพี่น้องสามารถเข้ามาติดตามรับชมทางช่องดอลลาร์ ชาแนล ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปที่หลายท่านนะครับกำลังรอคอยรอติดตามอยู่พี่น้องนะครับตัวเลขแนวทางสูตรดับขั้นเทพแม่แหล่นะครับผมเซียนพันเทอีกท่านหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างนะครับมาเบิ่งไปนำกันเลยงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับดอลลาร์ได้จดมาแล้วนะครับผม ตัวเลขแนวทางนะครับดอลลาร์ไปตามคุณแม่เพิ่นช่วง ตองวดนะครับคุณแม่ให้มาเป็นเลขติดแล้วก็จับคู่แต่ว่าดับขั้นเทพยังทันใดแต่รอบนี้นะครับได้มาแล้วถึงดับขั้นเทพแล้วก็จับคู่พร้อมพี่น้องนะครับผมก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวล่าจะให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับบางท่านอาจจะเข้ามาติดตามรับชมเป็นครั้งแรกนะพี่น้องเนาะนะครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับผมเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่แหล่ไปนำกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแม่แหล่ ดับศูนย์นะครับบนล่างเลยเมื่อกี้นี่ดับเอาอยู่อีกแล้วพี่น้องนะครับเพราะว่าศูนย์เมื่อกี้กับมาแห้งนะครับหลายสำนักก็ให้ศูนย์มานะครับแต่ว่าสูตรดับขั้นเทพที่แม่แหล่ได้มานะครับจากพี่ชายของแม่แหล่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้บอกให้ฟังดับศูนย์พี่น้องดับทั้งบนทั้งล่างและก็ดับอยู่พร้อมจับคู่นะครับของแม่แหล่จับคู่ให้สองแปดนะครับมันไปออกแปดสองนะครับเป็นที่น่าเสียดายว่าเป็นหยังนะครับมาตามกันต่อมาชมกันใหม่ก็แล้วกันสำหรับ เอฟ ซี ของแม่แหล่นะครับผมสูตรดับขั้นเทพนะครับเป็นที่น่าสนใจของหลายๆท่านนะครับเพราะว่าสูตรดับขั้นเทพตั้งแต่ตามมาเนี่ยก็รูดแค่งวดเดียวนะครับตามมาตั้งหลายงวดแล้วนะครับผมรูดก็คือรูดบนนะครับแต่ล่างไก่บ่ยังทันได้รูดนะครับผมแล้วก็ดับนี่ส่วนมาก สีดับตัวเลขที่เด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับงวดนี้เข้ามาเบิ่งนะครับว่าสูตรดับขั้นเทพที่แม่แหล่ได้มา ดับตัวใดพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งไปนำกันเลย ทั้งจับคู่แล้วก็เลขติดบนล่างเลขวิ่งของแม่แหล่แล้วก็ดับขั้นเทพนี่พี่น้อง ครับผม แคปหน้าจอเลยนะครับสิบ่ได้เสียเวลากันโดนนะครับเลขติดบนล่างนะครับของแม่แหล่มาห้ามาหกมาเจ็ดนะครับส่วนวิ่งนะครับวิ่งแปดนะครับผมจับคู่ให้หกห้าแปดห้าแปดศูนย์แปดหก หกศูนย์นะครับผมอันนี้เป็นตัวเลขเด่นที่คุณแม่เพิ่นได้จับคู่มาให้เนาะพี่น้องนะครับผมมักชอบที่ไหนเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับผมตัวเลขทุกมองทุกบอลเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นและกระดับขั้นเทพนะครับที่หลายท่านรอคอยหลายท่านถามหาพี่น้องนะครับเพิ่นดับบนเจ็ดนะครับดับ ล่างหก นะครับผมตอนนี้นะครับหกก็มาแห้งนะครับมีหลายสำนักนะครับที่ให้หกมานะครับบนนี่เจ็ดก็มาแห้งนะครับแต่ว่าสูตรดับคันเดตเพิ่นดับพี่น้องนะครับผมเฮามารอเบิ่งอีกนะครับว่างวดนี้สิดับเอาอยู่บ่นะครับแต่ที่ผ่านๆมาก็ดับเอาอยู่มาหลายงวดพี่น้องนะครับผมก็เอาไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะครับเพราะว่ากองฉลากไม่มีดับนะครับแม่แหล่เพิ่นดับมาตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับผมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะพี่น้องนะครับบ่มีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับทุกหม่องทุกบอลเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับผมตัวเลขแนวทางของแม่แหล่งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมเลขติดบนล่างนะครับห้า หก เจ็ดวิ่งแปดนะครับผมแล้วก็จับคู่ห้าคู่ห้าชุดหก ห้า แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์นะครับส่วนดับขั้นเทพนะครับดับขั้นเทพดับบนเจ็ดดับล่างหกนะครับดับขั้นเทพ กับสูตรของแม่แหล่นี่ คนละเจ้าเด้อพี่น้องนะครับดับขั้นเทพนี่เป็นของพี่ชายแม่แหล่นะครับผมส่วนสูตรจับคู่นี่เลขติดแล้วก็เลขวิ่งเป็นของแม่แหล่นะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยเพิ่นดับหกนะครับเป็นหยังคือมีหกอยู่นะครับของแม่แหล่นะครับมีหกเพิ่นว่าขันมันดับล่างสามารถขึ้นบนได้นะครับผมเพิ่นบอกแบบนั้นนะครับมีเจ็ดอยู่นะครับขันมันดับเจ็ดบนสามารถลงล่างได้นะครับตามที่แม่แหล่ได้บอกให้ฟังนะพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มักก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีตัวนี้นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ